บนโซเชียลมีการแชร์ว่าน้องหมาตดบ่อยกำลังบอกอะไรเรา บอกว่าการที่น้องหมาผายลมบ่อยนั้นอาจเป็นสัญญาณบอกถึงปัญหาสุขภาพ ตั้งแต่ความผิดปกติในลำไส้ไปจนถึงระบบย่อยอาหารอ่อนแอ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับผู้ช่วยอธิการบดีงานด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาหน่วยงานและพันธกิจมหาวิทยาลัยเพื่อสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เขาแชร์กันเกี่ยวกับสัญญาณปัญหาสุขภาพจากการที่น้องหมาผายลมบ่อยนี่จริงไหมครับ
มีบางส่วนที่เป็นความจริงครับ แต่มีส่วนที่นอกเหนือจากนั้นอีกครับ
ข้อแรกเขาบอกว่าการที่น้องหมาผายลมบ่อยแสดงว่าระบบย่อยอาหารของเขาอ่อนแอจริงไหมครับ
ส่วนหนึ่งเป็นไปได้ครับ การผายลมจริงๆเป็นการกระทำปกติของทางเดินอาหารที่จะมีการขับแก๊สออกไป แต่โดยปกติแล้วในแต่ละวันเนี่ยสุนัขจะผายลมไม่มาก
ข้อต่อไปคือการที่น้องหมากินเร็วและกินคำใหญ่
มีส่วนเกี่ยวข้องครับ กรณีที่สุนัขกินเร็วกินคำใหญ่เนี่ยคือจะกินตัวลมเข้าไปซึ่งมีผลทำให้เกิดลมในทางเดินอาหารเยอะ ในแต่ละวันเนี่ยถ้าสุนัขกินช้าๆหรือกินลักษณะที่เป็นเม็ดใหญ่ๆมันจะค่อยๆกินมากกว่า เพราะเขาจะเคี้ยวค่อนข้างใช้เวลา แต่ถ้ากินโดยการที่พยายามกินเข้าไปเร็วๆเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับทำให้เกิดแก๊สมากครับ แต่ว่าแก๊สพวกนี้มันอยู่ในส่วนของกระเพาะอาหารมากกว่า แต่การผายลมเนี่ยจะออกไปรักษาที่เวลาการหมักย่อยและเกิดในลำไส้ใหญ่มากกว่า ส่วนใหญ่ถ้ากินแก๊สเยอะๆจะเรอเยอะ
เขาบอกว่าน้องหมาผายลมบ่อยแสดงว่ากินอาหารที่ไม่มีคุณภาพ
อาหารเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากเลย อาหารเนี่ยต้องเป็นอาหารที่มีคุณภาพค่อนข้างดี ถ้าเป็นอาหารคุณภาพไม่ดีก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเรื่องของการเกิดลมขึ้นเยอะนะครับ
คุณหมอพูดถึงอาหารอื่นๆที่ทำให้เกิดการผายลมในสุนัขครับ
กลุ่มพวกถั่ว ถั่วนี่สุนัขจะกินแล้วจะเกิดแก๊สเยอะครับ ถั่วเหลือง ถั่วเขียวนะครับ หรือแม้กระทั่งแมคคาเดเมีย อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มพวกเยื่อใยครับ พวกเยื่อใยละลายน้ำได้ พวกนี้จะมีวัตถุดิบที่ทำให้แบคทีเรียเนี่ยย่อยมันกลายเป็นแก๊ส ตัวที่สามที่สำคัญก็คืออาหารพวกนมครับ เป็นอาหารที่เมื่อสุนัขอายุมากขึ้นเนี่ย ก็คล้ายๆคนนะครับ เราจะมีเอนไซม์แลคเตสน้อยลง ก็จะย่อยตัวนมได้น้อยลง ก็มีปัญหาเรื่องการย่อยนมลำบาก ก็ทำให้มีการหมักย่อยนมที่มันส่วนเกินและเกิดเป็นแก๊สขึ้นปัจจัยต่อมาก็คืออาหารคนฮะ อย่างเช่นพวกอาหารที่เผ็ดๆ ที่เรากินข้าวกะเพราไก่ เราก็ให้สุนัขกินด้วยนะฮะ สุนัขพวกนี้จะไม่คุ้นเคยเลย จะเป็นวัตถุดิบที่แปลกสำหรับเขา สุดท้ายเลยคือพวกอาหารทะเลครับ พวกนี้เกิดเป็นแก๊สขึ้นได้ครับ
เขาบอกว่าการที่น้องหมาผายลมบ่อยแสดงว่าอาจจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับลำไส้จริงไหมครับ
จริงครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย สุนัขที่มีการผายลมบ่อยๆ อาจจะต้องพามาให้สัตวแพทย์ได้ตรวจ ความผิดปกติลำไส้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ในส่วนของลำไส้ใหญ่ การเกิดลำไส้ใหญ่อักเสบในสุนัขที่อายุมากขึ้นเนี่ยทำให้มีการหมักย่อยที่ผิดปกติไป ปัจจัยที่สองคือพวกเนื้องอก บางทีมีเนื้องอกในส่วนท้ายทางเดินอาหารในลำไส้ใหญ่ ในใกล้ๆรูทวาร ก็ทำให้เกิดเสียงหรือทำให้เกิดกลิ่นออกมาได้ ปัจจัยต่อมาก็คือการย่อยและดูดซึมที่ไม่ดี พวกนี้ปัจจัยแต่ละตัวไม่เหมือนกัน เป็นโรคที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทราบเลยต้องให้สัตวแพทย์ช่วยตรวจ
คุณหมอบอกว่าการผายลมบ่อยของน้องหมาอาจบ่งบอกถึงความผิดปกติอื่นได้ด้วยครับ
ปัจจัยเกี่ยวข้องก็คือเขามีพยาธิในลำไส้ บางทีพยาธิเป็นปัญหาที่เรามองข้ามไปนะครับ เราควรถ่ายพยาธิเป็นประจำทุกๆ สามถึงหก เดือน ปัจจัยอื่นก็คือสุนัขเนี่ยบางทีอ้วนนะครับถูกทำหมันแล้วเขาก็จะขี้เกียจครับการที่สุนัขไม่ค่อยเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นปัจจัยให้ทางเดินอาหารทำงานน้อยลงงั้นการพาเขาไปออกกำลังกายเนี่ยช่วยได้เยอะเลย
และถ้าน้องหมาผายลมบ่อย เจ้าของควรทำยังไงครับ
มีการปฐมพยาบาลก่อนนะครับสมมติฐานเราเกิดจากอาหารก็ต้องมีการปรับอาหารถ้าจดบันทึกในช่วงนั้นว่ากินอะไรสุนัขที่กินจุๆก็เป็นไปได้ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมนะครับก่อนพาไปหาสัตวแพทย์ถ้ากรณีที่ยังเป็นต่อเนื่องแม้กระทั่งเปลี่ยนอาหารแล้วก็ยังเป็นเนี่ยนะครับแสดงความผิดปกตินั้นเกิดขึ้นที่ในตัวทางเดินอาหารละไม่ได้เกิดจากอาหารโดยตรงละอันนั้นนะครับเราต้องพาไปให้สัตวแพทย์ช่วยดูแล้วครับ
แต่สรุปแล้วเรื่องน้องหมาตดบ่อยกำลังบอกอะไรเราที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้แชร์ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะเป็นลักษณะขอข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีรายละเอียดที่เกิดขึ้นกับสุนัขของพวกเราเนี่ยมากกว่านั้นในกรณีที่น้องหมาเราผายลมบ่อยจริงๆแล้วก็เราไม่รู้สาเหตุเนี่ยควรปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยที่ละเอียดขึ้นนะครับ
มันสังเกตสิ่งที่ผิดปกติไปของสัตว์เลี้ยง จะได้ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ก็ได้รู้เกี่ยวกับการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ได้รับนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเวลาซื้อของออนไลน์ก็จะตรวจสอบให้ละเอียดมากขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม